ไม่เกี่ยวเหรอ เฟิงถึงคะ ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกและพื้นฐานครอบครัวของเราจะแตกต่างกัน สิ่งเหล่านี้ฉันเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ ดังนั้นฉันก็จะทำงานในหน้าที่ของฉันให้ดียิ่งขึ้น มันอาจจะไม่เลิศเลอมากมาย แต่ว่าฉันสามารถทำบางอย่างให้ดีที่สุด เพื่อตัวของฉันเองได้ ถึงแม้ ว่าฉันจะไม่ใช่แฟนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แต่ว่า ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นแฟนที่ดีที่สุดของคุณ ถึงบ้านแล้ว อืม ที่จริงฉันตัดสินใจอีกเรื่อง อืม เดี๋ยวเอาไว้ฉันบอกคุณพรุ่งนี้นะ
สงสัยจังเลยว่าอะไรคือสิ่งที่เธออยากบอก
เฮ้ย เสร็จสักที โอ้
เออเรียบร้อย
ยหิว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  ฮะวันนี้จะกินอะไรดีอะฮะ
ลูกชิ้นปิ้ง
ฮะ
กินอยู่ได้ทุกวันเลยอ้ะ
โอ เปลี่ยนบ้างเถอะเนื้อหมูก็ดีนะแล้วเธอละซานซานไปกินข้าวกันเถอะ
ก็มันอร่อยอะก็ของโปรดฉันนี่นา
อ๋อ ฉันไม่ไปนะ พวกเธอไปกันเลย ฉันจะไปกินที่อื่นน่ะ
ฮะ ทำไมล่ะ นี่เธอเอาข้าวกล่องมาด้วยเหรอเธอจะไปกินที่ไหนอะ
อืม อืมอืมอืม
โอ้
ว้า
ว้า
วโอ้โห
ว โอ้โห เฮ้ย
นี่นี่ดูเหมือนว่าซันซานจะไปกินข้าวกับบอสอย่างเปิดเผยครั้งแรกนะเนี่ยเธอคิดว่าซันซานกับบอสจะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไหมฮะ
เป็นไปได้แน่นอนบางท
ต่อไปีฉันอาจจะกลายเป็นเพื่อนคุณนายเฟิงก็ได้นะเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
ดื่มอยู่ได้มันจะทำให้เธออ้วนนะ
เฮ้ย เธอไม่รู้เหรอเนี่ยไขมันต่ำนะฉันกินทุกวันเลยละจะบอกให้
จ้าเธอน่ะมันช่างเลือกเอ้
ไม่รู้อะไรบ้างเลยกินข้าว
ไปไปไปนี่อย่าผลัก
ยไปเถอะป้าป้า
กันได้แล้วพูดมาก
ฉันสิอย่าผลักอย่าผลักอย่า
ป้าป้า
อยู่ได้ไปเร็ว
ผลัก เฮ้อเมลินดา
อ๋อ
อืมบอสอยู่ไหมคะ
อยู่จ้ะต้องการให้แจ้งบอสก่อนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเข้าไปหาเขาเอง ฉันขอทานข้าวด้วยได้ไหม
ไม่น่าเชื่อนะคิดไม่ถึงเลย ไปกินสิ
ไม่น่าเชื่อเลย เธอเข้าไปในห้องบอส ไม่ต้องแจ้งบอสก่อนด้วย แต่เธอไม่โดนไล่ออกมา เฮ้ย ก็เพราะเธอคือซานซานยังไงล่ะ ถูกต้อง มันนานแล้วนะที่ซานซานไม่ได้มากินข้าวกลางวันที่นี่ บอสก็เลยอารมณ์ไม่ค่อยดีน่ะ ตั้งแต่นี้ไปซานซานจะมากินข้าวกลางวันที่นี่ บอสคงอารมณ์ดีขึ้นมากเลยล่ะ จากนั้นเราเองก็มีความสุขในการกินข้าวกลางวันเหมือนกัน ใช่เลย
นี่เขาเมาส์กันให้แซดว่าวันนี้สันซานเอาข้าวกล่องขึ้นไปทานที่ชั้น ยี่สิบสองด้วยล่ะ
อืม
อย่าพูดไปนะ เรื่องรักๆใคร่ๆของบริษัทถูกยกเลิกไปตั้งนานแล้ว
นี่มีหลายคนบอกว่าซูซันซันเมาก็เลยประกาศในงานว่าเธอเป็นแฟนของบอส
เฮ้ยจริงเหรอ
บอสก็เลยปฏิเสธไม่ได้
โอ้
นั่นก็เลยกลายเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพวกเขาก็หากันจริงๆคบกับบอสก็ต้องเป็นเป้าสายตาจะหลบไปทำไมจริงไหมเล่า
ใช่
จริงจริงอืมใช่
ความสุขในที่ทำงานของเราต้องเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนเลยเพราะเรื่องของซันซายกับบอส
ฮะ อุ้ย อุ้ยใช่เลยใช่เลยใช่เลย ทุกวันจะต้องมีหัวข้อใหม่ๆมาคุยกันโดยเฉพาะเรื่องบอสกับซันซานสนุกละ
คนที่อยู่ที่แผนกอื่นมักจะมากดดันพวกเราเรื่องนี้
ใช่